ครับ วันนี้จะพาไป ปักเบ็ด นะครับ ปักเบ็ด ปักเบ็ดที่ทุ่งนา ครับ ทุ่งนาใกล้ๆบ้าน ครับ เดี๋ยวลองไปดูว่า จะมีตัวไหมนะครับ แต่เมื่อประมาณ2 อาทิตย์ที่แล้วไป ปักดูได้ปลาดุกแล้วก็ปลาช่อนตัวโตๆแต่ตัวเล็กจะค่อนข้างเยอะไปหน่อยนะครับเดี๋ยววันนี้ลองไปดูนะครับ เดี๋ยวตามไปดูครับ ทำเลเป็นทุ่งนาข้าว น้ำค่อนข้างจะแห้งครับ เดี๋ยวลองดูสักที น้ำแห้งมาก เป็นบริเวณนะครับ คราวที่แล้วมาหนาวโอ้โหตรงแถวนี้น้ำเดินไม่ได้เลย แถวนี้น้ำแห้งมากเดี๋ยวลองดูกันก่อนครับคันที่สองมีอาการ อยู่ไหมเอ่ย อยู่หนึ่ง เพิ่งใส่เสร็จนะครับ ปัก17คันนะครับ ปักเสร็จ ต้อนรับแขกแล้วครับหนึ่งตัว ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ นี่คันที่สาม คันที่สอง1 ชั่วโมงผ่านไป ลองมาดูครับ โอ้โห คันนี้เป็นไง เข้าป่า เดี๋ยวค่อยกลับมาใส่เหยื่อ คันนี้ก็น่าจะหลุด โอ้โห คันนี้สงสัยเจอปลาไหลเข้าให้แล้ว คันโค้งเลย อยู่ไหมเอ่ย คันโค้งเลย งอเลย ไล่ตามเชือกกันนะครับ ห่อกลับด้านเลย โอ้โหไม่อยู่ครับ หลุดไปเสียแล้ว เดี๋ยวไปอีกคันหนึ่ง ก็เหยื่อหมด ปลากินค่อนข้างเร็ว อันนี้ไม่ได้ใส่ โอ้แบตก็เราจะหมดด้วย ตัวช่อนน้อย หลุดหมดนี่ตัวที่สอง นะครับ ตัวนี้ติดตัวที่สอง โอเค เอาไว้ก่อน อ๋อนี่ ตัวที่สาม17 คันครับ กินทุกคัน แต่หลุด ได้ตัวเมื่อกี้ นี่ก็หลุด นี่ก็หลุดครับ มันมาก ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็ เร้าใจ เพราะมัน กินค่อนข้างจะ หลุดนะครับหลุดไป นี่ก็หลุด เดี๋ยวรอบนี้อีก30 นาทีจะมาดู เมื่อกี้นานไปหน่อยชั่วโมงหนึ่ง อ้าวโดนเข้าให้อีกหนึ่งตัว โดนเข้าให้อีกหนึ่งตัว ตัวโห ดูตัวอะไรแทะ อ้าวหมดละ คันสุดท้าย นี่นะครับเดี๋ยวจะใส่เหยื่อก่อน นะครับเดี๋ยวค่อยดูกันอีกที